สวัสดีค่ะพบกับข่าวพยากรณ์อากาศประจำวันบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกประจำวันพุธที่ ห้า กรกฎาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ลักษณะอากาศบ้านเรานะคะวันนี้จะมีอากาศจากยังฟังดูค่ะ เริ่มจากวันที่ตรวจอากาศผิวพื้นเวลาหนึ่งนาฬิกานะคะมีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณประเทศเวียดนามตอนบนค่ะแล้วก็จะเป็นลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทยค่ะ ภาพถ่ายดาวเทียมชิ้นอาเวลามีเมฆปกคลุมบริเวณภาคใต้ น้อยค่ะ เรดาร์ชุมพรนะคะมีกลุ่มฝนปกคลุมบริเวณประเทศเมียนมาค่ะ เรดาร์สทิงพระนะคะมีกลุ่มฝนปกคลุมบริเวณชายฝั่งจังหวัดสงขลาค่ะ รายงานอุณหภูมิภาคใต้ฝั่งตะวันออกอุณหภูมิสูงสุดเมื่อวานนี้วัดได้ สามสิบหกจุดเก้า องศาเซลเซียสที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์อุณหภูมิต่ำสุดวันนี้วัดได้ ยี่สิบสามจุดศูนย์ องศาเซลเซียสที่ท่าอากาศยานสุราษฎร์ธานีจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ รายงานอุณหภูมิต่ำสุดบริเวณภาคใต้ประจำวันที่ ห้า กรกฎาคม สองห้าหกหก นะคะต่ำสุดวันนี้วัดได้ ยี่สิบสามจุดศูนย์ องศาเซลเซียสที่ท่าอากาศยานสุราษฎร์ธานีจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ พยากรณ์อากาศภาคใต้ฝั่งตะวันออกลักษณะอากาศทั่วไปนะคะจะมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนหรือฝนฟ้าคะนองบางพื้นที่ค่ะส่วนมากในระหว่างบ่ายถึงค่ำค่ะอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง ยี่สิบสามถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดอยู่ในช่วง สามสิบสี่ถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสค่ะ ลมนะคะจะเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงห่างฝั่งทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรค่ะบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรนะคะ คาดหมายสภาพอากาศเจ็ดวันข้างหน้าระหว่างวันที่ ห้า ถึงวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองห้าหกหก ค่ะภาคใต้ฝั่งออกตอนบนนะคะช่วงวันที่ ห้า ถึงวันที่ เจ็ด มีฝนหรือฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่ค่ะช่วงวันที่ แปด ถึงวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมค่ะจะมีฝนหรือฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ค่ะ ภาคใต้ฝั่งออกตอนล่างนะคะช่วงวันที่ ห้า ถึงวันที่ หก จะมีฝนหรือฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบถึงสามสิบ ของ พื้นที่ค่ะช่วงวันที่ เจ็ด ถึงวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมนะคะจะมีฝนหรือฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ค่ะ ขอจบข่าวพยากรณ์อากาศประจำวันเพียงแค่นี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง YouTube ของเราด้วยค่ะพบกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานเพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศแจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน